สวัสดีครับ ผมนายคำรณบุญเรือน ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ดเบอร์สอง ครับ นับจากวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต ลงสมัครรับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ด ผมได้รวมตัวตั้งเป็นกลุ่มสมาชิกรักท้องถิ่นเจ้าเจ็ดเจ้าเสด็จบ้านแถว ที่มีความแตกต่างกันทั้งอายุประสบการณ์ การศึกษา มาจากหลายพื้นที่ของแต่ละตำบล ผมและสมาชิกต้องร่วมกันคิด ร่วมกันทำงานแข่งกับเวลาที่มีจำกัด เรามีการวางแผนและทำงานตามแผน พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนแผน ซึ่งเราก็พบปัญหาต่างๆ กระแสข่าวลือมากมายทุกวัน เราช่วยกันแก้ไขปัญหา แต่ละเรื่องโดยไม่หวั่นไหว ไม่ท้อถอย ผมและสมาชิกกลุ่มรักท้องถิ่น ได้ลงพื้นที่ สาม ตำบล สิบเก้า หมู่บ้าน ในทุกๆวันที่ได้เข้าพบพ่อแม่พี่น้อง มีทั้งความเหน็ดเหนื่อย อากาศที่ร้อน เดินทุกวัน วันละมากกว่า สิบ กิโลเมตร เพื่อให้เข้าถึงทุกบ้าน เราต้องทำงานอย่างหนัก ไม่ย่อท้อ ผมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากพ่อแม่พี่น้อง ได้รับคำอวยพร การให้กำลังใจ การได้พูดคุยกัน พร้อมทั้งฝากความต้องการ และปัญหาต่างๆที่ต้องการให้มีการแก้ไข พ่อแม่พี่น้องได้ฝากความหวังไว้กับผมและสมาชิก ทำให้ผมและสมาชิกมีความรัก และความผูกพันในบ้านเกิดมากขึ้นทุกวัน ที่พี่น้องให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ผมดีใจและภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกชาวเจ้าเจ็ด ผมและสมาชิกหายเหนื่อย และมีกำลังใจ พร้อมที่จะเข้าไปทำงาน ด้วยนโยบายห้าเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้เกิดสิ่งที่ดีๆกับพี่น้องเจ้าเจ็ดเจ้าเสด็จบ้านแถว ผมขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆน้องๆจากเครื่องมือแพทย์ ทั้งตำบลเจ้าเจ็ดเจ้าเสด็จบ้านแถว ด้วยการเข้าคูหาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา บัตรสีม่วงเลือกผมเบอร์สอง นายคำรณบุญเรือนเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ด บัตรสีชมพูเลือกเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง กลุ่มรักท้องถิ่นยกทีม เป็นสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขต ผมขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องทั้งสามตำบล ซึ่งเป็นครั้งสำคัญในชีวิต เพื่อทำงานให้กับบ้านเกิด ขอผมเป็นสักครั้งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ